สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ชุดเครื่องมือประแจตั้งวาล์วนะครับ ตัวนี้ก็1ชุดนะครับ ก็จะมี2อย่างนะครับที่ อันนี้ไปให้นะครับ ก็จะมีประแจตั้งวาล์วนะครับ เบอร์9แล้วก็ feeler gauge นะครับ ตัวนี้ feeler gauge นี่ก็จะมีตั้งแต่เบอร์ 0.04 ขึ้นไปเลยนะครับ จนถึงเบอร์ 0.88 เลยนะครับ สูงสุด ตัวนี้ก็จะมีหลายเบอร์ให้เลือกเลยนะ แต่ถ้าเป็นมอไซค์เราก็ใช้ไม่กี่เบอร์หรอกครับ 0.05 จนถึง 0.20 อะไรประมาณนี้นะครับ มอไซค์เราส่วนใหญ่ ก็ข้อดีนะครับของประแจตั้งวาล์วนะครับ มันมีตัวล็อก ตัวนี้ด้วยนะครับ การเวลาเราขัน ช่วงขันล็อกให้แน่นอ่ะ ตัวนี้มันจะไม่เลื่อนตามนะครับ ก็ถ้าเราใช้ประแจธรรมดานะครับ ในการขันส่วนใหญ่นะ เวลาเราขันล็อกนะครับ ขันล็อกแน่นอ่ะ เดี๋ยวให้ดู ซูมให้ดูเลยนะครับ เวลาเราขันล็อกแน่นนะครับ เวลาสมมติเราตั้งได้ขนาด เวลาเราขันล็อกแน่นนะครับ ไอเนี้ย มันจะชอบหมุนไปด้วยนะครับ ช่วงเราขันล็อกแน่น ซึ่งมันจะทำให้เราเวลาเราตั้งกับ feeler gauge ไว้แล้วอ่ะ มันไม่ได้มาตรฐานนะ สมมุติเราตั้งไว้มาตรฐานแล้ว อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยว สมมุติเราตั้งไว้ เนี่ยสมมุตินะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยเราตั้งไว้พอดีแล้วครับกับ feeler gauge พอเราปรับพอดีแล้ว พอเราจะล็อกนะครับ เวลาเราจะล็อกอ่ะ มันจะหมุนตามอ่ะ ส่วนใหญ่นะ ถ้าเราไม่หาคีมหรืออะไรมาจับ มันก็จะหมุนตามทำให้ตัวเนี้ยมันไปหนีบ feeler อีก ทำให้มันแน่นขึ้นนะครับ มันก็จะตั้งยากนะครับ แต่พอ เราใช้เป็นประแจนะ มันจะมีตัวเนี้ย นี่นะครับ จับไอตัวหลังวาล์วตรงนี้ จับล็อก เราก็หมุนปรับล็อกตามที่เราต้องการเลย จากนั้นไอตัวเนี้ย เราก็ขันล็อก ได้เลย โดยที่ตัวเนี้ยมันไม่หมุนตาม เพราะว่าเราล็อกไว้อยู่ ตัวนี้ก็ราคา 189 บาทนะครับ 1 ชุด ใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะ จัดส่ง ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ค่าส่งฟรี 189 บาท คลิกมาที่รูปตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะครับผม ใครสนใจ เดี๋ยวจัดส่งให้เลยครับ